คณะนักเรียนวงโยธวาทิต โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยากรุงเทพมหานคร เจ็ดสิบห้า คน ที่ไปร่วมแข่งขันการประกวดวงดนตรีโลกครั้งที่ สิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ เมืองเคอร์เคิร์ตประเทศเนเธอร์แลนด์ เดินทางกลับถึงไทยแล้วนะคะ โดยมีผู้ปกครองคณาจารย์และเพื่อนนักเรียนมารอรับและร่วมแสดงความยินดี นายนฤภพขันทัพไทยผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นประเภทการแข่งขันคอนเสิร์ตระดับดิวิชั่นหนึ่งผลปรากฏว่าวงโยธวาทิตของโรงเรียนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทองมาได้ จากวงที่เข้าร่วมการแข่งขันจาก สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ถือเป็นความภูมิใจของโรงเรียนรวมทั้งประเทศไทย เนื่องจากเยาวชนเหล่านี้ต้องแข่งขันกับวงชาวต่างชาติที่เป็นมืออาชีพค่ะ
ตอนประกาศผลนะครับ กรรมการขึ้นมามอบแล้วบอกว่าเป็นเหรียญทอง แล้วผมพอผมบอกว่าเราเป็นนักเรียนกรรมการประหลาดใจมาก เพราะว่าเราได้เหรียญทองดิวิชั่นหนึ่งย้ำนะครับว่าเป็นเหรียญทองดิวิชั่นหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นดิวิชั่นสูงสุดเป็นดิวิชั่นของมืออาชีพ แต่เราเป็นเพียงแค่นักเรียนนะครับ แต่เราก็แสดงศักยภาพให้ชาวโลกได้รับรู้ เพราะฉะนั้นผู้คนในฮอลล์ยกลุกขึ้นปรบมือให้กับพวกเราเมื่อแสดงการเมื่อเมื่อการแสดงจบลง
ขณะที่นายวงระพีครูส่งสมาชิกวงผู้เล่นอัลโต้แซกโซโฟนและหัวหน้าวง บอกว่าดีใจและภูมิใจกับรางวัลนี้ เพราะมีเวลาฝึกซ้อมเพียง สอง เดือน แม้บางครั้งจะเกิดความท้อใจเพราะว่าต้องเรียนหนังสือด้วยก็ตาม เพลงที่แข่งขันในครั้งนี้นะคะเป็นเพลงคลาสสิกต่างประเทศ สอง เพลงค่ะก็คือ Extreme Beethoven แล้วก็ Symphonia Hungarica มีความยากแล้วก็ซับซ้อนและไม่มีความชำนาญ แต่ก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่ามาจากกำลังใจของอาจารย์และผู้ปกครองค่ะ